ตั้งแถวและเว้นระยะห่างไว้ให้ด้วยนะคะ
อ่าแม็กให้พี่เขาไปด้วยเลยนะครับ นะครับหนึ่งโครงการดีๆนะครับจากสุรัตน์
หยิบแล้วออกเลยค่ะ
วงชาญศิลป์นะครับโดยท่านได้นำอาหาร และน้ำนะครับเข้ามาแจกพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ
หยิบแล้ว
หน้าอาคารปฏิบัติธรรม
เว้นระยะด้วยนะคะ
นะครับ การ
ระยะห่างเว้นระยะห่าง
ธรรมสุรัตนธรรมนะครับ
น้ำหยิบขนมรอเลยค่ะแล้วมารับข้าวค่ะ
อ่ามาได้เรื่อยๆครับพี่มาได้เรื่อยๆเลยนะครับ
แถวพี่
ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับระหว่างช่วงนี้นะครับเป็นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนะครับบางครั้งก็ตกงานบางครั้งก็ ว่าง นะครับ ใครรับไปก่อนเลยครับรับไปก่อนเลยครับ ไปเลยครับ
ต่อแถวค่ะ
ไปต่อแถวนะครับ อ่าได้ครับเอาไปเลยครับฝากพี่น้องไปด้วยเลยคือหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับ นะครับหนึ่งโครงการดีๆนะครับโดยโครงการด้วยความเป็นห่วงเป็นใย จาก
หยิบเองเลยนะคะ
คุณสุรัตน์วงศ์ชาญศิลป์นะครับ
มันเหมือนกันเลยค่ะหยิบ
หมอบาทเดียวนะครับ นะครับ วันนี้นำอาหารและน้ำมาแจกพ่อแม่พี่น้องประชาชน เว้นระยะห่างเลยนะครับเว้นระยะห่าง
เหมือนกันหมดเลย
อ่านะครับ
ไปเลย
ต้องไปยืนด้านหลังแจกดีกว่ามั้ง หันหน้าออกมานะครับ เอาละครับท่านก็ไม่เคยทิ้งคนบางลำพูนะครับท่านไปหลายเขตหลายชุมชน นะครับ
ไปเลยค่ะ
เอาครับหยิบได้เลยนะครับหยิบได้เลย
มันติดหยิบแล้วออกเลย
เว้นระยะห่างให้ด้วยนะคะ
หยิบแล้วออกเลยค่ะ ออกเลย หยิบแล้วออกเลยค่ะ
พี่พี่
หยิบแล้วออกเลยจ้า มาสองรอบแล้ว เออ เออ บางคนเขายังไม่ได้ ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ